สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราอะนะฮะ จริงๆแล้วนะฮะเขาก็เดินทางมาแล้วตั้งไปแปดแท่งก็คือเกือบ สองพัน จุดแต่มีการพักตัวค่อนข้างจะแรงที่เกิดจาก Action Market ตรงนี้นะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะฮะผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็ค่อยๆไหลขึ้นค่อยๆสร้างคลื่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบๆแข็งแรงแล้วนะครับนะฮะ แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะตอนนี้ก็ลดลงนะนี่เป็นเรื่องของกลไกการตลาดนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจจะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์มันจะมีไม่เยอะจะต้องรอให้เขาอยู่สู่ โซนซูเปอร์ก่อนนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอให้เขาจบรอบชุดนี้ก่อนนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในเมื่อวานนะฮะ ทำอะไรกันนะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราอะนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็สักประมาณ เก้า แท่งนะฮะ ก็ประมาณ สองพัน จุดนะฮะ แต่เกิดจาก Action Market ที่แข็งแรงนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกนิดนึงนะผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับก็น่าจะอยู่บริเวณ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัม ฝั่งขาขึ้นนะฮะก็เป็นค่อยๆก่อก่อตัวเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆไว้แล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ ส่วนแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้คือเป็นเรื่องของกลไกของตลาดเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับหากมีการกระชากของกราฟแรงๆเห็นไหมฮะนะฮะทำให้นะฮะคนส่วนหนึ่งนะฮะมีการ แบ่งปิด position เกิดขึ้นทำให้นะฮะแรงซื้อที่อยู่ในตลาดนั้นนะฮะลดลงก็ ตรงกันพอดีนะครับทำให้กราฟนะฮะพักตัวนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับอาจจะทำการพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับเพื่อไปทดสอบจุดเดิมก่อนนะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบแท่งก็ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะอยู่ในการเบรกก่อนแล้วตรงนี้ Sto ทำ super ทิ้งไว้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆว่ากลุ่มนี้กำลังเกิดการพักตัวนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับกำลังจะจบรอบสัญญาณการพักตัวนะฮะก็เริ่มปิดแท่งอ่าเป็นเป็นแท่งเขียวขึ้นมาละนะฮะก็คือเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะฮะเป็นรูปชัดเจนแล้วก็มี divergence เล็กๆทิ้งไว้นะครับ divergence เล็กๆตรงนี้ทิ้งไว้เราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับตรงนี้นะฮะมีโอกาสที่จะทำ higher high นะฮะแต่อย่าลืมนะฮะอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวจากรูปลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับก็ยังคงนะฮะอยู่ในการพักตัวอยู่กำลังรอเกิด demand zone นะครับถึงจะวางแผนอันนี้ในการเคลื่อนที่ระยะกลางนะฮะตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะเกือบเกือบแข็งแรงแล้วอันนี้ก็ลดลงบ้างนะเรื่องปกตินะครับส่วนแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับกำลังจะจบการพักตัวแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ ทีนี้นะครับเรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้ทำให้นะฮะสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เดินทางมาแล้ว สามสิบเจ็ด แท่งนะฮะ สองพัน กว่าจุดราคาที่ดีที่สุดก็คือประมาณ สามพัน กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็คือการพักตัวนะฮะแล้วก็ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้เมื่อวันก่อนนู้นนะครับมีโอกาสและสันนิษฐานว่านะฮะมีโอกาสที่ตาม higher high นะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับก็เป็นการจบรอบสัญญาณนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนะฮะก็ยังทำอยู่ในซูเปอร์อยู่นะฮะอยู่ในโซนซูเปอร์อยู่เราก็จะสันนิษฐานต่อว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะทำ higher high ขึ้นไปอีกดังนั้นบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นบริเวณที่เป็น demand zone ของเรานั่นเองคือโซนคาดการณ์ที่เราจะวางแผนในการเปิด order buy นะครับตรงนี้ก็อยู่สักประมาณพันจุดแต่อ่านะฮะ โซนที่เป็น เอส แอล ก็อยู่อยู่แถวนี้นะโซน เอส แอล ก็อยู่สักประมาณพันกว่าจุดนะครับแล้วก็เลยขึ้นไปก็จะกลายเป็นโซน ที พี นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้เรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแล้วก็การวางแผนคาดการณ์โซน demand supply แล้วก็ ที พี เอส แอล โซนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับเขากำลังอยู่ในโหมดของการพักตัวที่เป็นระยะกลางนะครับก็ อยู่บริเวณนี้นะครับการพักตัวก็เริ่มจากตั้งแต่เมื่อวานนะครับตอนนี้เนาะส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่านะครับก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบแข็งแรงเกือบเกือบก่อตัวนะครับมีมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเราก็จะมองเห็นว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดตอนนี้นะครับนะฮะคนที่เปิด order sell เมื่อวานนะครับตรงนี้ก็ประมาณเกือบพันจุดนะฮะหรือว่า เจ็ดแปดร้อย จุดก็คืออาจจะเป็นกลุ่มนักลงทุนที่เป็นลงทุนระยะสั้นนะครับ นะฮะมีการปิด position กันเกิดขึ้นอาจจะด้วย action market ต่างๆนะครับนะฮะส่วน นักลงทุนรายใหญ่นะฮะที่เป็นยังคงเป็นรายใหญ่อยู่ก็ยังคงสะสม order buy กันอยู่หรือว่าสะสมแรงซื้อทำให้ปริมาณแรงซื้อในตลาดนั้นยังคงมี volume อยู่นั่นเองนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ยังไม่ confirm นะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขยับขึ้นเป็นรอบสัญญาณเล็กๆอีกชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์ฟรีพรุ่งนี้นะครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่าอ่าอ่า สมาชิกสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มนะฮะท่านที่สนใจก็สามารถ confirm การลงเรียนได้เลยนะครับนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะก็สวัสดีนะครับ